สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่อุทยานประวัติศาสตร์ป้อมแผงไฟฟ้า อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นายประเสริฐ วัชระเขื่อนขันธ์ นายกเทศมนตรีเมืองพระประแดง ได้จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเจ็ด รูป เนื่องในโอกาสฉลองเมืองนครเขื่อนขันธ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ปี โดยมีนายกิจคงเมือง นายอำเภอพระประแดง พร้อมด้วยพ่อค้าประชาชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังได้ทำพิธีเบิกเนตร พระพิฆเนศ องค์เจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงอีกด้วย สำหรับประวัติของเมืองนครเขื่อนขันธ์สันนิษฐานว่า ชาวรามัญเริ่มอพยพเข้าสู่ประเทศไทย หลังจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประกาศอิสรภาพเมื่อปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้นในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบแปด ปรากฏว่าชาวมอญอพยพราวหมื่นคนจากจังหวัดกาญจนบุรี เข้ามายังประเทศไทย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงได้ทรงพระราชทานที่ดินให้ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่เมืองนนทบุรี ตั้งแต่ปากเกร็ดจนถึงปทุมธานี ในสมัยรัชกาลที่สองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ มีชาวมอญอพยพเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอีกเป็นจำนวนมาก ครั้นเมื่อพระองค์สร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์แล้วเสร็จ จึงโปรดให้อพยพครอบครัวชาวมอญจากเมืองปทุม โดยมีพญาเฉ่งเป็นหัวหน้ามาอยู่ที่เมืองนครเขื่อนขันธ์ เมืองนครเขื่อนขันธ์หรือเมืองพระประแดง จึงมีประเพณีและวัฒนธรรมชาวมอญมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งชาวพระประแดงก็ยังคงรักษาประเพณีไว้เป็นอย่างดี เช่น ประเพณีแห่หงส์ธงตะขาบ การปล่อยนกปล่อยปลา การเล่นสะบ้า และการกวนกะละแม ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของทุกปี สำนักข่าว พี เอ็น News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ